พระบิดาในสวรรค์ ข้าพเจ้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และพระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อด้วยหัวใจทั้งสิ้นว่าพระเยซูทรงหลั่งเลือดอันล้ำค่าของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อการอภัยบาปของข้าพเจ้า และด้วยการเสียสละของพระองค์ข้าพเจ้าได้รับการอภัยบาปไถ่คืน และเป็นอิสระจากการพิพากษาใดๆทั้งสิ้น พระเจ้าข้าพเจ้าขอปฏิเสธ และปฏิเสธจิตวิญญาณแห่งความวิตกกังวลความกลัวและความขี้อาย ที่พยายามจะครอบงำความคิดและหัวใจของข้าพเจ้า พระวจนะของพระองค์กล่าวว่า เพราะพระเจ้าไม่ได้ให้จิตแห่งความกลัวแก่เรา แต่พระองค์ได้ให้จิตแห่งฤทธิเดชความรัก และการยับยั้งชั่งใจ ด้วยอำนาจแห่งเลือดของพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าทำลายพันธนาการแห่งความกลัวทุกประการและประกาศชัยชนะที่ข้าพเจ้ามีในพระคริสต์ ด้วยเลือดของลูกแกะข้าพเจ้าถูกปกป้องคุ้มครองและเสริมกำลัง ข้าพเจ้าขอประกาศว่าข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าได้รับการชำระและบริสุทธิ์ด้วยการเสียสละของพระเยซูคริสต์ ไม่มีอาวุธใดที่สร้างขึ้นเพื่อต่อต้านข้าพเจ้าจะสำเร็จและไม่มีจิตแห่งการข่มขู่ใดครอบงำข้าพเจ้าได้เพราะเลือดของพระเยซูคือโล่และชัยชนะของข้าพเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์โปรดเติมเต็มข้าพเจ้าด้วยสันติสุขความกล้าหาญและความเชื่อมั่นไม่สั่นคลอน โปรดเปลี่ยนความวิตกกังวลของข้าพเจ้าเป็นสันติสุขสมบูรณ์ของพระองค์ความกลัวของข้าพเจ้าเป็นความเชื่อและความขี้อายของข้าพเจ้ากลายเป็นพลังและความกล้าให้เดินตามพระประสงค์ของพระองค์ ข้าพเจ้าเลือกที่จะวางใจไม่ใช่ในความรู้สึกของตน แต่ในฤทธิ์ของไม้กางเขนและเลือดที่หลั่งเพื่อข้าพเจ้า ขอบพระคุณพระเยซูเพราะในพระองค์ข้าพเจ้ามีเสรีภาพสันติสุข และความมั่นใจ ทุกสิ่งสรรเสริญเป็นของพระองค์ และข้าพเจ้าประกาศว่าด้วยเลือดอันล้ำค่าของพระองค์ข้าพเจ้าเป็นผู้ชนะเหนือทุกสิ่ง ในพระนามอันทรงฤทธิ์และรุ่งโรจน์ของพระเยซูคริสต์ อาเมน